สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับวันนี้มาส่งงานลูกค้าครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Xpander นะครับ ได้มาทำการติดตั้งโปรเจคเตอร์ Bi-LED สี่สิบห้า วัตต์นะครับ Pro Max นะครับ พร้อมวงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style ครับ เดี๋ยวเราดูแสงหน้ารถกันนะครับไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ วงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style ตัวใหม่นะครับ เจ็ด ดี นะครับ Angel Light System นะครับ ตามครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี บี เอ็ม Style ครับ เอ้ย โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ Pro Max ครับ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ตัวเป็นไบซีนอนและ Bi-LED สูงต่ำเป็นตัวดูแสงหน้ารถกันนะครับ แสงนอกตัวรถครับ สูงครับ ดูผ่านฟิล์มครับ สูงครับ ความสว่างข้างนอกข้างในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับ กรอบวงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style ตัวใหม่นะครับ เจ็ด ดี Angel Light System นะครับ แสงสว่างคมชัดครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆครับ ติดต่อเพจ Facebook ครับ BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับขอบคุณครับ